เอาเก้าไปเรียนได้แล้วไปเดี๋ยวก็สายหรอก
วันนี้สอบวิชาสุดท้ายแล้วพี่ปุณเดี๋ยวอาจารย์จะประกาศผลวันนี้แหละว่าใครจะได้ฝึกงานที่ไหนกันบ้าง
หวังว่าจะได้ฝึกในกรุงเทพนะ
เฮ้ย ฝึกงานที่ต่างจังหวัดก็ได้นะพี่ผมว่าน่าจะสนุกไปอีกแบบ ผมไปก่อนแล้วพี่
ได้ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
โชคดีจ้า
เอ๊ะ นี่คุณ
พี่ภพครับ เราเคยเจอกันล่าสุดตอนแข่งหาพ่อครัวรสแซ่บนะครับ
ผมจำได้ครับ
ผมได้ยินลูกค้าคุยกันว่าพวกคุณกลับมาขายส้มตำแล้วเหรอครับ
ก็เริ่มขายได้ไม่กี่วันนะครับ
ของอร่อยก็แบบนี้แหละครับ คนเขาก็บอกกันปากต่อปาก
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่เคยดูถูกฝีมือคุณไว้ เอาเป็นว่าผมเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ผมจำได้ว่าคุณมาเสนออยากจะขายส้มตำร้านผมใช่ไหมครับ พวกคุณยังสนใจอยู่ไหมครับ
อ๋อสนใจครับ เอ่อ งั้นเอาตามข้อเสนอเดิมเลยไหมครับ เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดขายให้กับคุณ หรือจะคิดเป็นค่าเช่าก็ได้นะครับหรือจะเหมาจ่ายเป็นรายวันเลยก็ดีนะหรือ
เก้า ไปเรียน
พี่ปุ่นแต่
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เออแต่พี่มัน
ไป เรียนไป ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่ทำไมคุณพิภพถึงอยู่ดีๆชวนผมมาครับ
คือ ผมมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย ร้านเราก็อยู่ซอยเดียวกัน แทนที่จะมาเป็นคู่แข่งกันเอง ผมว่าเรามาร่วมมือกันดีกว่าไหมครับ ลองดูสักเดือนหนึ่งไหมครับคุณปุณ คุณว่าไงล่ะครับ
ยินดีครับ
ครับ
หวังว่าร้านของพวกเรา จะขายได้ดีนะครับ
เช่นกันครับ
มีคนมาสารภาพผิดค่ะคุณอาทิตย์ เอ้ย มาขอพบคุณอาทิตย์ค่ะ
ความจริงมันเป็นยังไงแน่ บอกผมมาตามตรง
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับบอส ประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ
พวกคุณไม่ได้วางแผนกันแต่แรกเหรอ ว่าจะให้ปุ่นเป็นคนรับผิดแทน
สาบานให้ไอ้โป้งท้องร่วงเลยครับ
โอ้
ถ้าพวกผมโกหก
ด้วยเกียรติของลูกเสือถ้าผมโกหกขอให้ปั้นเนี่ยท้องผูกตายเลยครับผม
เฮ้ย
พวกเราพูดความจริงค่ะคุณอาทิตย์ ปุ่นยอมเสียสละเพื่อพวกเราพวกเราขอยอมรับผิดด้วยกันดีกว่าค่ะ
ผมก็นึกว่า เก้า
อุ้ย โธ่คุณอาทิตย์ตกใจหมดเลย นึกว่าโจรที่ไหนซะอีก
พี่มาหาปุ่นหน่อย
เออพี่ปุ่นไม่อยู่ที่นี่หรอกครับ
แล้วปุ่นไปไหน ปุ่น ปุ่น
เออเออคุณอาทิตย์ เดี๋ยวครับคือ คุณอาทิตย์ผมรู้แล้วละสิว่า มีคนแอบมาจีบพี่ปุ่นอะ ไปเป็นพ่อค้ารถแซบแล้วครับ
คุณลูกค้าจะเข้าห้องน้ำเหรอครับ มาผิดทางแล้วครับห้องน้ำอยู่ทางซ้ายนะครับ
คุณคุณมาทำอะไรที่เนี่ย
กลับกับผมเดี๋ยวนี้
คุณปล่อยผมก่อนดี
คุณ ผมไม่รู้นะว่าคุณเป็นใคร และมีปัญหาอะไรกับปุ่น แต่คุณจะมาทำอย่างนี้ในร้านของผมไม่ได้นะครับ
คุณจะพูดเองเหรอให้ผมเป็นคนพูด พวกเราเป็นอะไรกัน
คุณก็พูดดิ ผมยังไม่รู้เลยว่าเราเป็นอะไรกัน
นี่แฟนผม คนนอกอย่ายุ่ง
อะไร เฮ้ย
เออผมขอโทษนะครับเชฟ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอธิบายทุกอย่างวันหลังนะครับ ผมขอโทษด้วย
เฮ้ย
นี่คุณจะอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวก็ไล่ เดี๋ยวก็ตาม
ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
ผมทำอะไร
หาทางไปจากผมไง หนีไปทำงานกับคนอื่นน่ะ คราวที่แล้วก็ทีหนึ่ง ที่จะไปกับเต็งหนึ่งอ่ะ
คุณนี่คิดเองเออเองตลอดเลยเนาะ เคยถามผมบ้างไหม ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เห็นอยู่ตามตาขนาดเนี้ย ผมต้องถามอีกเหรอ
คุณมันแค่เด็กหวงของ คุณแค่กลัวคนอื่นจะเอาผมไปก็แค่นั้นแหละ
ใช่ ผมหวงคุณ ผมอยากให้คุณมีแค่ผมคนเดียวอะ
คุณเคยบอกว่าให้ผมเชื่อใจในตัวคุณ แต่คุณไม่เคยเชื่อใจในตัวผมเลย สั่งให้ผมพักงาน ไม่ไปทำกับคนอื่น ชีวิตผมนะคุณ ต้องตามคุณอย่างเดียวเลยเหรอ คุณเห็นผมเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ผมวู่วามไปหน่อย
คุณปล่อยผมไปใช้ชีวิตเถอะ
ถ้าคุณคิดว่าผมตามวุ่นวายชีวิตคุณมาก ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำไมเหมือนกัน
เชฟพิภพครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่เมื่อวานทำให้วุ่นวายอ่ะ แต่ผมขอถอนตัวจากร้านเชฟพิภพนะครับ
ทำไมล่ะปุ่น ผมบอกตรงผมเสียดายคุณมากนะ เราเพิ่งร่วมงานกันไม่กี่วันเอง
ถึงผมจะร่วมงานได้ไม่กี่วันนะ แต่ผมก็ได้เรียนรู้เยอะมากเลยนะครับจากเชฟพิภพ ที่ผมตัดสินใจถอนตัว เพราะผมไม่อยากเป็นคนสร้างปัญหา ทำให้เชฟเดือดร้อนนะครับ
ถ้าปุ่นตัดสินใจแล้วอะ ผมคงรั้งปุ่นไว้ไม่ได้ เออแล้วนี่ปุ่นจะทำอะไรต่อเหรอ
ผมคงกลับไปขายส้มตำเหมือนเดิมอะครับ
อืม
เชิญทางนี้เลยครับโอเคครับ
ได้เลยจ้า
โอเคครับ เออ เดินระวังระวังนะครับ
โอเคค่ะ <chuckles> อืม
ครับ เอ่อพี่ปุ่นครับ
อ๋อ
เอ่อเจ๊จวงแกอยากกินส้มตำอะครับแต่ว่าหน้าร้านเรายังจัดไม่เสร็จผมก็เลยพาเจ๊แกเข้ามากินในบ้านครับ
อ๋อ
เนี่ยปุ่นเจ๊อย่าเปรี้ยวปากอยากจะกินส้มตำเอาเอาเป็นตำซั่วนะปูปลาแบบเผ็ดเผ็ดนัวๆนะปุ่นนะ
ได้เลยครับเจ๊
ฮะ
เดี๋ยวตามให้เจ๊ชุดพิเศษชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เลิศ
อ๋อค่าส้มตำอ่ะ
หืม
ขอหักจากค่าเช่าบ้านแล้วกันนะครับเจ๊
จะมาหักจากค่าสมบัติอะไรกัน พูดไป โอ้ยดูสิเนี่ยทำเลมันดีอุ้ยคนน่ะพลุกพล่านตลอดเลยค่ะเสี่ย
คนเขาก็มากินส้มตำฝีมือพี่ปุ่นไงล่ะครับเจ๊ ถ้าเราไม่ขายอ่ะแถวนี้ก็เงียบกริบ
จะมากินส้มตรงส้มตำคนเยอะคนแยะอะไรกัน พูดไปเรื่อย ไปทางนี้ดีกว่าค่ะเสี่ยขาเนี่ยมาดูนะคะอุ้ย
เออเชิญเชิญครับเจ๊
ด้านบนนี่นะคะหลังโครงสร้างยังดีอยู่เลยชั้นสองกว้างมากเลยค่ะทำเป็นโกดังเก็บของก็ได้นะคะเสี่ยมาค่ะตามเจ๊จวงมานะคะ
พี่ปุ่น เจ๊จวงพาคนมาดูบ้านเช่าเราแบบเนี้ย ก้าวใจคอไม่ค่อยดีเลยพี่
พี่ว่า เราคิดไปเอง ไม่มีอะไรหรอก อีกอย่างนะ บ้านเนี้ย เราก็เช่ามานานแล้วนะ
เราก็จ่ายช้ามั่ง ค้างมั่ง คนงกอย่างเจ๊จวงอ่ะ อาจจะหาทางไล่เราอยู่ก็ได้นะพี่ปุ่น
ไม่หรอกก้าว เชื่อพี่ดิ
หุ้นส่วนคุณไม่เข้าร้านหลายวันแล้วเนาะ ถ้าไม่ห่วงร้าน ก็น่าจะห่วงคุณบ้าง ทำงานหนักทุกวันแบบเนี้ย ระวังจะวูบเอานะ
แทนคุณเขา คงไม่เข้ามาที่ร้านแล้วล่ะ
หมอนั่นมันเอาอีกแล้วเหรอ มันทำให้คุณเสียใจอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ผมจะไปสั่งสอนมันเองเราเล่นกับความรู้สึกแบบนี้ได้ไงอ่ะคนโลเล
มายม ใจเย็นก่อนดิ ฟังเราก่อนได้ไหม
คุณเลิกทนกับคนแบบนี้ทีได้ไหม ผมขออ่ะ
ผมเลิกแล้ว
ดี ฮะ อะไรนะ
ผมเลิกกับแทนแล้ว ผมเลิกกับแทนแล้วจริงๆ
เต็ง ผมจะไม่ยอมเลิกกับคุณหรอกนะ ผมจะทำทุกอย่าง ให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้
ผมจะทำทุกอย่างเหมือนกัน เพื่อขัดขวางไม่ให้คุณคืนดีกับคุณเต็งหนึ่ง
เจ๊กะว่าเจ๊จะเอาบ้านคืน